สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฉันรักฤดูหนาว สาระที่ควรรู้นะคะ หนึ่ง อากาศหนาวรอบตัว สอง เครื่องแต่งกายในฤดูหนาว สาม การดูแลตนเองในฤดูหนาวค่ะ สี่ โรคที่เกิดในฤดูหนาว ห้า ผักและผลไม้ในฤดูหนาวค่ะ วันนี้เด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองในฤดูหนาวค่ะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าฤดูหนาวก็จะมีอากาศเย็นทำให้ร่างกายของเราอาจจะเจ็บป่วยได้ง่าย ดังนั้นวันนี้คุณครูมีวิธีดูแลตนเองอย่างไรในฤดูหนาวมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ คุณครูก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ชื่อคำคล้องจอง หนาว หนาวลมห่มผ้า ล้อมหน้ากองไฟ สองมืออุ่นไอ ดวงใจสัมพันธ์ หนาวลมห่มรัก สามัคคีกัน เพื่อนเธอเพื่อนฉัน รักกันมั่นคง คำคล้องจองที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ เขาบอกว่าหนาวลมห่มผ้า แสดงว่าในช่วงฤดูหนาวที่มีอากาศเย็น เราก็สามารถห่มผ้าได้ จะช่วยรักษาอุณหภูมิ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะคะว่าการดูแลตนเองในฤดูหนาวมีอะไรบ้าง การแต่งกายควรเลือกสวมเสื้อผ้าแบบที่ปกปิดร่างกายได้อย่างมิดชิด สวมเสื้อผ้าที่เนื้อหนาเพียงพอกับความอบอุ่นที่ร่างกายต้องการค่ะ การออกกำลังกาย เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายได้รับความอบอุ่นภายใน จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นหวัดได้ การดูแลตนเองในฤดูหนาวข้อต่อไปนะคะ การรับประทานอาหาร ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงให้กับร่างกาย ด้วยวิธีการรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ อาจจะเน้นกินผักเยอะๆ กินผลไม้มากๆก็ได้ เพราะผลไม้และผักมีวิตามินเยอะมาก จึงทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงค่ะ ข้อต่อไปคือสำคัญมากๆเลยนะคะ คือการดื่มน้ำหรือเครื่องดื่มอุ่นๆ จะช่วยบรรเทาความหนาวได้ดี อีกทั้งน้ำอุ่นนะคะ ยังช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเราได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะก่อนนอนนะคะ ควรเลือกดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ จะช่วยทำให้นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น และหลับฝันดีอีกด้วยค่ะ และการนอนนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย เวลานอนควรห่มผ้า ทำร่างกายให้อบอุ่น และควรพักผ่อนให้เพียงพออยู่เสมอนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองในช่วงฤดูหนาว เด็กๆอย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ